สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Money Morning ในเช้าวันนี้แหละค่ะ วันนี้นะคะวันพุธกันแล้วมาติดตามเรื่องราวข่าวสารทางด้านของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนกันค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยถึงโอกาสดีๆสำหรับผู้ประกอบการ หรือแม้กระทั่งค่ะ เวลาที่เรามองไปนะคะ หลายๆคนบอกว่าณปัจจุบันนั้นค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ กลัวว่าจะติด WannaCry และถ้าหากว่าติดแล้วจะทำอย่างไรวันนี้มีวิธีที่แก้ไขมาฝากกันด้วยนะคะ พร้อมกันนี้จะไปตรวจสอบดูที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะว่าทิศทางของงานพาร์ทไทม์ที่ประเทศญี่ปุ่นนั้น ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆเขาอยากจะทำงานพาร์ทไทม์ที่บริษัทไหนกันบ้างค่ะ มาเริ่มต้นข่าวเช้ากันในวันนี้กันก่อนเลยนะคะ เรื่องราวของการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แน่นอนว่าหลาย ๆ ประเทศประสบกับปัญหานี้นะคะ และบางประเทศนั้นก็มีปัญหาคล้าย ๆ กับว่าคนหนุ่มคนสาวไม่ค่อยอยากจะแต่งงานกันมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งแต่งงานไปแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะมีบุตรนะคะ เรื่องนี้ที่ประเทศไทยก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นทางด้านของกระทรวงการคลังก็เตรียมการเอาไว้นะคะ จะนำเสนอเรื่องของแผนมาตรการภาษีที่จะมาจูงใจให้ใครหลาย ๆ คนมีลูกมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยทางด้านของคุณวิสุทธิ์ศรีสุภารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยค่ะว่าณปัจจุบันกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาถึงแนวทางจูงใจนะคะ อยากให้คนไทยมีลูกมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะแก้ปัญหาแรงงานที่อาจจะขาดแคลนในอนาคตค่ะ โดยกำลังศึกษามาตรการที่เป็นไปได้ยกตัวอย่างเช่น มาตรการทางด้านภาษีนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะให้เงินเข้ามาช่วยเหลืออุดหนุนค่าเลี้ยงดูบุตรหลานเพิ่มมากยิ่งขึ้น เนื่องจากณปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรามองสังคมหรือว่าเศรษฐกิจไทย จะเห็นได้ว่ามีปัญหาของคนที่ไม่ค่อยอยากจะมีบุตร หรือว่ามีบุตรจำนวนน้อยทำให้ในอนาคตข้างหน้าแรงงานของไทยน่าจะประสบภาวะขาดแคลนค่ะ ดังนั้นนะคะจึงมีการพิจารณา ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีการให้ค่าเลี้ยงดูบุตรอยู่ที่ 600 บาทต่อเดือน เพื่อสนับสนุนให้คนมีลูกมากยิ่งขึ้น ก็รอพิจารณาละค่ะว่าอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้น เพื่อจูงใจให้คนไทยนั้นมีบุตรมากขึ้น แต่ต้องรอพิจารณาฐานะการคลังด้วย ในขณะเดียวกันค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีการพิจารณาที่เพิ่มมาตรการลดหย่อนภาษี แต่เดิมเนี่ยนะคะมีการลดหย่อนค่าภาษีบุตรเพียงแค่ 15,000 บาทต่อคน และจำกัดให้ลดหย่อนได้ไม่เกิน 3 คนใช่ไหมคะ ณ ปัจจุบันนี้ มีผลตั้งแต่ปีภาษีนี้เป็นต้นไปนะคะ สามารถลดหย่อนภาษีได้คนละ 30,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนบุตรละค่ะ ซึ่งตัวเลข 30,000 บาทนี้มีโอกาสที่จะขยับเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ ถ้าหากว่ามีลูกคนที่ 2 อาจจะพิจารณาให้มีการเพิ่มขึ้นเป็น 60,000 บาทก็เป็นได้แล้วค่ะ นี่ก็คือแนวทางนะคะ หรือว่าการคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเข้ามาพยายามให้คนไทยนั้นมี เรียกว่ามีบุตรมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะส่งเสริมในเรื่องของการสร้างแรงงานในอนาคตเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ณปัจจุบันมีความพยายามจากภาครัฐในการที่จะเข้ามาดูแลเรื่องของการจราจร ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือการจูงใจให้บรรดาผู้ที่ทำธุรกิจหรือว่าขับรถตู้โดยสารเนี่ยนะคะ เปลี่ยนรถตู้โดยสารให้เป็นไมโครบัส และการที่จะเปลี่ยนนั้นก็อยากจะให้มีต้นทุนที่ถูกลงค่ะ ทางด้านของกรมการขนส่งทางบกก็เลยเตรียมเสนอให้ทางด้านของกรมสรรพากรนะคะก็มีการพิจารณาในเรื่องของอัตราภาษีใหม่ ซึ่งน่าจะส่งผลทำให้ต้นทุนผู้ประกอบการในการเปลี่ยนเป็นรถไมโครบัสนั้นถูกลงค่ะ มาตรวจสอบเรื่องนี้กันค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณสนิทพรหมวงศ์นะคะ เปิดเผยถึงมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการในการเปลี่ยนรถตู้โดยสาร เป็นรถประจำทางขนาดเล็กหรือว่าไมโครบัสค่ะว่าณปัจจุบันเนี่ยพยายามหารือเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของภาษีกับกรมสรรพากรและก็กรมศุลกากรนะคะ เพื่อที่จะพยายามสนับสนุนให้มีการลดภาษีนำเข้าชิ้นส่วนยานยนต์ที่เข้ามาประกอบในไทย ให้สามารถลดต้นทุนไปได้สักประมาณ 200,000 บาท ซึ่งจะส่งผลทำให้ราคารถไมโครบัสนั้นถูกลงค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้พยายามเร่งหาข้อสรุปนะคะ โดยทางด้านของกรมสรรพากรและกรมศุลกากรนั้นเขานำข้อกฎหมายไปพิจารณาว่าจะดำเนินการได้หรือไม่ และจะนำเสนอต่อที่ประชุมนะคะ คณะรัฐมนตรีโดยทางด้านของคุณพิชิตอัคราทิต รัฐมนตรีช่วยคมนาคมนั้นจะเป็นผู้พิจารณาก่อนในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ก็พยายามละค่ะอยากจะให้รถไมโครบัสนั้นถูกลง จากณปัจจุบันอยู่ที่ 1.7 ถึง 2.2 ล้านบาทนะคะ ก็อยากจะให้เริ่มต้นสักประมาณ 1.5 ล้านบาท เพื่อจูงใจให้ผู้ที่อยากจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนมาแล้วก็มีต้นทุนที่ถูกลง แล้วก็มีโอกาสที่จะคุ้มค่า หรือว่าเรียกว่าได้กำไรเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนี้ เรื่องของณปัจจุบันค่ะที่พยายามจะเข้าไปดูแลการจราจรการจัดวางที่นั่งผู้โดยสารในรถตู้โดยสารทุกประเภท ให้ไม่เกิน 13 ที่นั่งนะคะ ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างดี อย่างรถตู้ในต่างจังหวัดตอนนี้ปรับใหม่แล้วนะคะ กว่า 90% ที่มีการปรับเรียบร้อยแล้ว ส่วนกรณีที่มีการปิดช่องทางฉุกเฉินในการที่จะ กีดกั้นไม่ให้คนลงจากรถได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขามีความผิดในกฎหมายนะคะ ถ้าหากว่าไปตรวจพบเจอครั้งแรกเนี่ยจะแค่กล่าวเตือน แต่ว่าถ้าหากว่าทำผิดเป็นครั้งที่2จะปรับเบื้องต้นที่ 500 บาทค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยนะคะ ขึ้นรถตู้โดยสาร แล้วเห็นพื้นที่เกิน 13 ที่นั่ง และมีที่กั้นที่เป็นเบาะเดิมที่จะต้องมีทางไว้เดินลงเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งกับทางด้านของสายด่วนได้เลยค่ะ 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ไปติดตามเรื่องราวดีๆของผู้ประกอบการที่จะยกระดับคุณภาพของตัวบริษัทของตนเอง หรือว่าธุรกิจของตนเองให้มีมาตรฐานสากลกันบ้างนะคะ ทางด้านของสสวนั้นเขาก็เชิญชวนแล้วค่ะ อยากจะให้ผู้ประกอบการไทยนั้นมีการยกระดับคุณภาพมาตรฐาน โดยการปรับปรุงตัวเอง แล้วก็ส่งตัวเองเข้าสู่เวทีการประกวดค่ะ เวทีการประกวดที่ว่านี้นะคะ ชื่อว่า SME Startup Award 2017 ค่ะ โดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ทางด้านของสสวนั้นเขาก็พยายามจะเฟ้นหาผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงใจในการที่จะเข้ามารับรางวัลในเรื่องนี้นะคะ โดยคุณสารินีวังตาลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเล็งเห็นถึงการให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการ SME หน้าใหม่ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในปัจจุบันค่ะ พยายามที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถจัดการบริหารองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จึงริเริ่มการจัดประกวดรางวัล SME Startup Award 2017 ขึ้น เพื่อเฟ้นหาผู้ประกอบการ SME ไปพัฒนาศักยภาพให้ได้มาตรฐานสากล โดยเป็นแนวความคิดก็คือทางลัดในการติดปีกธุรกิจให้ก้าวสู่ระดับนานาชาติได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น คุณสมบัติเบื้องต้นสำหรับผู้ที่อยากจะเข้าไปทำธุรกิจนะคะ หรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยแหละอยากจะเข้าไปประกวดนะคะ ก็คือว่าจะต้องดำเนินธุรกิจที่มีการจดทะเบียนพาณิชย์ค่ะ หรือลงทะเบียนธุรกิจอีคอมเมิร์ซกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือว่าเป็นนิติบุคคล เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยที่ มีการดำเนินธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบก่อนวันรับสมัครร่วมประกวดไม่เกิน 3 ปีนะคะ และก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าดำเนินธุรกิจถูกต้อง เป็นธุรกิจเอกชน หรือว่าธุรกิจในเครือที่ดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ต้องมีผู้ถือหุ้นเป็นสัญชาติไทยไม่น้อยกว่า 75% ผู้บริหารหลักของกิจการต้องเป็นสัญชาติไทยค่ะ ซึ่งก็จะสามารถเข้าไปประกวดในเวทีนี้ได้นะคะ เป็นการจูงใจให้บรรดาผู้ประกอบการนั้นมีการยกระดับคุณภาพมาตรฐานให้มากยิ่งขึ้น ใครสนใจก็ลองไปตรวจสอบดูได้ในเว็บไซต์ของสสว ค่ะ จะเห็นได้ว่าณปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องของธุรกิจอีคอมเมิร์ซนั้นได้รับความนิยมที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้น ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ และในกรณีของอาเซียนเช่นเดียวกันค่ะ โดยล่าสุดนะคะมีการไปทำสำรวจพบว่าณปัจจุบันในตลาดของอาเซียน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะเขาสนใจที่จะทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซมากขึ้นถึง 50% เลยทีเดียวค่ะโดยทางด้านของบริษัทสำรวจนะคะที่ใช้ชื่อว่า Bain & Co บริษัทที่ปรึกษาทางธุรกิจระบุค่ะบอกว่าเขาได้ไปการทำสำรวจนะคะผู้ที่อยู่ในตลาดโลกออนไลน์ หรือว่าธุรกิจในอาเซียนจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยนะคะกว่าประมาณ2ล้านคน200 ล้านคนนะคะที่มีการพบนะคะว่ามีผู้ใช้ในระบบการซื้อขายในโลกดิจิทัลเนี่ยมากขึ้นสูงถึง 50% เลยทีเดียวค่ะ เป็นการสำรวจตัวอย่างจาก 2,400 คนในอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เวียดนามนะคะ โดยไปค้นพบว่าผู้บริโภคในแถบนี้เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในออนไลน์มากขึ้น ทั้งปัจจัยสนับสนุนเนื่องจากว่ามีโทรศัพท์มือถือมีสมาร์ทโฟนที่สามารถเข้าถึงการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคาสมาร์ทโฟนก็ราคาค่อนข้างย่อมเยาวแล้วค่ะไม่เกิน 5,000 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะจึงทำให้ผู้ใช้งานนั้นมีตัวเลขที่มากยิ่งขึ้นณปัจจุบันนะคะถ้าหากว่าไปตรวจสอบในภูมิภาคอาเซียนจะเห็นได้ว่ามีตัวเลขมากถึง 89% ในภูมิภาคนี้ที่ใช้สมาร์ทโฟนเป็นอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อกับชีวิตในขณะที่ 6 ประเทศที่ไปสำรวจมาส่วนใหญ่แล้วใช้โซเชียลมีเดียค่ะสูงถึง 90% นะคะในวันวันหนึ่งส่งหลายๆข้อความซึ่งอัตราเหล่านี้ล่ะค่ะส่งผลทำให้เป็นช่องทางในการใช้บริการซื้อสินค้าและบริการผ่านออนไลน์มากยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลทำให้ในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะหรือว่าร้านค้าที่มีเปิดหน้าร้านแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนั้นอาจจะซบเซาลงไปเนื่องจากว่าผู้คนสนใจที่จะไปซื้อสินค้าผ่านออนไลน์มากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้มาติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของชาวจีนคุณพ่อที่ปล่อยให้ลูกๆซนอยู่กับบ้านนะคะต้องเป็นลมล้มพับไปเลยทีเดียวละค่ะหลังจากที่ไปค้นพบว่าลูกชายนั้นกำลังฉีกธนบัตรเงินหยวนเนี่ยนะคะถ้าหากว่าตีเป็นมูลค่าเงินไทยเนี่ยกว่าแสนบาทเลยทีเดียวนะคะไปดูกันนะคะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะหลังจากที่คุณพ่อนะคะปล่อยให้หนูน้อยอยู่บ้านเพราะว่าหนูน้อยเนี่ยวัยเพียงแค่5 ขวบเท่านั้นอยู่ที่เมืองชิงเต่ามณฑลซานดงนะคะฉีกธนบัตรใบละ100หยวนจำนวนทั้งสิ้น 50,000 หยวนเล่นค่ะโดยถ้าหากว่าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยสูงถึง 250,000 บาทเลยทีเดียวคุณพ่อก็เลยพยายามที่จะเก็บรวบรวมเอาธนบัตรทั้งหมดนี้มาต่อคืนนะคะแต่ก็ยากเหลือเกินเพราะว่าแต่ละธนบัตรนั้นอาจจะมีการฉีกขาดที่เป็นชิ้นใหญ่ก็พอจะติดได้แต่บางส่วนเนี่ยฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะเป็นเศษเสี้ยวแค่สักประมาณ 1-2 นิ้วเท่านั้นแบบนี้ฉีกต่อแล้วก็ต่อเข้ามาไม่ค่อยได้นะคะทางด้านของธนาคารเขาก็เลยบอกว่ากลับไปก่อนกลับไปพยายามต่อให้มากลับมาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะช่วยในการแลกเงินคืนให้ซึ่งในเรื่องนี้ ปรากฏว่าพยายามแล้วค่ะได้กลับคืนมาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมนั้นก็สามารถที่จะเอาธนบัตรเนี่ยนะคะถ้าเป็นลักษณะของธนบัตรที่ไม่ได้ฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยยังสามารถต่อเข้าไปประติดประต่อเป็นรูปร่างแบบเดิมได้นะคะก็สามารถเอาไปแลกกับธนาคารต่างๆได้หรือแม้กระทั่งถ้าหากว่าฉีกครึ่งเนี่ยนะคะสามารถที่จะแลกได้ในจำนวนครึ่งหนึ่งของมูลค่าเพียงแต่ว่าต้องดูได้ว่าธนบัตรนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะแล้วก็ลองไปสอบถามดูแล้วค่ะว่าในรูปแบบแบบนี้เนี่ยแต่ละธนาคารนั้นนะคะเขาก็จะมีข้อกำหนดในการแลกได้กับแลกไม่ได้นะคะก็สามารถที่จะไปปรึกษาดูว่าถ้าเงินเหลือเพียงแค่นี้เศษเสี้ยวเพียงแค่นี้จะสามารถแลกกลับมาเป็นเงินได้อีกครั้งหรือไม่นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามเรื่องราวของ WannaCry ซึ่งถือได้ว่าเป็นภัย ระดับโลกในเรื่องของไซเบอร์นะคะจะสามารถแก้ไขอย่างไรได้ในช่วงนี้เรามาติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้ามาในช่วงเบรกที่ 2 นี้ค่ะ เราจะไปติดตามกันนะคะ เรื่องของ WannaCry ซึ่งหลาย ๆ คนนั้นบอกว่าณปัจจุบันในหลาย ๆ ประเทศนะคะเขาก็มีความพยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว หรือแม้กระทั่งหาทางป้องกันรูปแบบแบบนี้เนี่ยนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ วันนี้รายการของเรานะคะ เลยพยายามที่จะหาแนวทางที่จะป้องกันแก้ไขมาฝากกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าติด WannaCry ขึ้นมาจะทำอย่างไรกันดี ไปปรึกษาน้องเก้กันดีกว่าค่ะ
คอมพิวเตอร์เก้เจอไวรัส WannaCry โจมตีแล้วค่ะ เก้ว่าเก้ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วค่ะว่าเก้จะจัดการกับมัลแวร์ตัวนี้ยังไง ตอนนี้เก้ถึงแล้วค่ะ บริษัทที่เป็นผู้นำด้านความปลอดภัยในโลกไซเบอร์นะคะ ด้านในค่ะมีผู้เชี่ยวชาญรอเราอยู่ค่ะ ถ้าเราโดน WannaCry ขึ้นมาแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรค่ะ ค่ะ และตอนนี้ค่ะก็อยู่กับคุณคมกริบประกอบกิจนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยในโลกไซเบอร์จากบริษัทเทรนด์ไมโครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคำถามแรกเลยค่ะ วิธีการแพร่กระจายของ WannaCry เป็นยังไงคะ
WannaCry นะครับปัจจุบันแพร่กระจายผ่านช่องโหว่ของตัว OS เองนะครับตัว OS Windows ที่นะครับมีเลขว่านะครับ MS 17-010 นะครับก็คือ SMB เวอร์ชัน1นะครับตรงนี้โดยที่พอที่เขาเข้ามาในช่องโหว่ได้แล้วนะครับเขาก็จะทำการยึดข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญของเราโดยการเข้ารหัสนะครับแล้วพอเข้ารหัสเสร็จนะครับก็จะมีการ pop up เด้งมาบอกเราบอกว่าคุณนะครับต้องการข้อมูลคืนจ่ายตังค์มานะครับนี่คือในส่วนของการแพร่กระจาย WannaCry นะครับในปัจจุบัน
ค่ะถ้าอธิบายให้ง่ายลงไปอีกนิดนึงค่ะ
ครับ
ก็คือเขาจะเข้ามาทางอีเมลได้ไหมคะ หรือว่าการที่เราเข้าไปคลิกเว็บอะไรที่ผิดปกติอะค่ะ
ก่อนหน้าตัวของ WannaCry นะครับรูปแบบการเข้ามานะครับจะหลอกล่อในผ่านทางอีเมลนะครับโดยส่งเป็นไฟล์เอกสารและให้
ค่ะ
user เองนะครับพยายามคลิกไฟล์นั้นเพื่อทำให้ติดนะครับในส่วนของตัว ransom ต้องบอกว่า ransomware ก่อนที่ WannaCry เข้ามา แต่ถ้า
ค่ะ
WannaCry นะครับเขาจะอาศัยนะครับในการนะครับหา IP ปลายทางแล้วก็หาช่องโหว่นั้นในการเข้ามา ซึ่งจะแตกต่างกับในส่วนของ ransomware ที่ก่อน WannaCry จะเข้ามาครับผม
ค่ะอันนี้ขอถามเป็นความรู้นิดนึงก็คือตามข่าวอะค่ะ
ครับ
เขาจะเรียกว่า malware แต่ตรงนี้เรียกว่า ransomware แตกต่างกันยังไงคะ
มัลแวร์เรียกว่าเป็น subset ใหญ่ละกันเป็นตัวที่ใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
ransomware คือในส่วนย่อยของตัว malware อีกทีนะครับซึ่งในตัว malware ก็จะแบ่งเป็นชนิดนะครับหลากหลายชนิดแล้วแต่พฤติกรรมของแต่ละตัวอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ วิธีการป้องกันตัว WannaCry นี่ทำยังไงบ้างคะ
การป้องกัน WannaCry นะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับในส่วนของ user เองนะครับ user เองเนี่ยก็ทำการป้องกันโดยการอัปเดตนะครับช่องโหว่ของตัว OS เองนะครับตัว Windows เองนะครับโดยที่การป้องกันในปัจจุบันก็คือการป้องกันในการปิดช่องโหว่ที่เรียกว่า SMB เวอร์ชัน1นะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
user เองเนี่ยผมอยากฝากว่าก็มีเรื่องของการทำการ backup มัน backup ข้อมูลนะครับกรณีที่อาจจะมีช่องโหว่ใหม่มาอีกนะครับแล้วก็มีตัว
ค่ะ
WannaCry เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ตามมานะครับ
คำว่า SMB คืออะไรคะ
ครับ SMB มองว่าเป็นนะครับเป็นโปรโตคอลหนึ่งของในส่วนของ Windows เอง ซึ่งการทำงานเขาจะใช้สำหรับในส่วนของแชร์ไฟล์ แล้วก็อาจจะเป็นปรินเตอร์นะครับในส่วนนี้ ซึ่งในตัว WannaCry นะครับจะใช้นะครับช่องโหว่ในตัวของ SMB เนี่ยเข้ามาเพื่อทำการยึดข้อมูลนะครับส่วนสำคัญของตัวเครื่อง User เอง หรือเครื่องปลายทางที่เปิดช่องโหว่ตัวนี้ไว้
แล้วถ้าเราโดนแล้วเนี่ยจะรู้ได้ยังไงคะแล้วก็ต้องแก้ไขยังไงคะ
อันแรกก่อนนะครับสิ่งที่จะรู้คือถ้าเราโดนแล้วเนี่ยมันจะมี pop-up นะครับเด้งออกมาว่า
ค่ะ
คุณโดนยึดข้อมูลสำคัญของคุณแล้วนะครับขึ้นคุณต้องจ่ายตังค์ผ่านสิ่งที่เรียกว่าเป็นบิตคอยน์ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิด จะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับเบื้องต้นคือถ้ามีไฟล์ที่สำรองข้อมูลไว้นะครับก็คือเอาไฟล์ที่สำรองข้อมูลออกมาใช้งาน
ค่ะ
ซึ่งเราไม่สามารถจะต้องบอกว่าไม่แนะนำให้ไปจ่ายเงินให้กับนะครับในคนที่เขียน ransom เองนะครับก็เอาไฟล์ที่ข้อมูลมาใช้งานนะครับโดยหลังจากที่อาจจะเป็นต้องบอกว่า
ค่ะ
format เครื่องก็ได้ format เครื่องเสร็จนะครับให้ทำการปิดช่องโหว่ตัวนั้นนะครับหลังจากนั้นก็คือใช้งานได้เป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีกรณีที่มีคนจ่ายตัวค่าไถ่นี้จริงๆไหมคะ
จากที่ข้อมูลยังไม่ทราบนะครับในส่วนนี้ว่ามีคนจ่ายไหมนะครับผมแต่ว่าถ้าทางผมแนะนำเองก็อย่าไปสนับสนุนใน
ค่ะ
คนที่เขียน ransomware ตรงนี้นะครับ
WannaCry เนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะเน้นไปที่พวกคอมพิวเตอร์ขององค์กรระบบขององค์กรมากกว่ามีโอกาสไหมคะที่มันจะกระจายมาสู่คอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าสมาร์ทโฟนของเรา
ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะว่าใน
ค่ะ
รูปแบบการโจมตีของWannaCryนะครับเขาต้องการยึดข้อมูลสำคัญแล้วทำให้ได้เงินไปจากการยึดตรงนั้น
ค่ะ
ดังนั้นอุปกรณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญของเราอีกอันหนึ่งนอกจาก PC ที่เก็บข้อมูลแล้วยังมี
ค่ะ
เรื่องของพวก mobile ต่างๆนะครับที่จะมีข้อมูลอะไรสำคัญพวกนี้แล้วก็เรื่องของเป็นพวก
ค่ะ
mobility เริ่ม มีความเกี่ยวข้องนะครับเข้ามาในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นดังนั้นมีโอกาสที่WannaCryจะพัฒนาตัวเองแล้วหาช่องโหว่ในส่วนของอาจจะเป็นพวก mobile ต่างๆเนี่ยครับเข้าไปโจมตีและยึดข้อมูลในส่วนของมือถือและพวก mobile ของเราได้ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะป้องกันยังไงคะไม่ให้มือถือของเราเนี่ยจะโดนผู้ร้ายมาเอาไป
ต้องบอกว่าในส่วนของมือถือเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ใหม่กับทางเรานะครับแต่โดยรูปแบบนะครับการป้องกันก็ควรจะคล้ายๆกับในส่วนของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เองก็คือมีหมั่นนะครับว่าตัวของ
ค่ะ ค่ะ
vendor เองนะครับผู้ผลิตต่างๆนะครับ มีช่องโหว่อะไรมาให้ patch นะครับก็ทำการ patch เข้าไปตรงนั้นนะครับแล้วก็จริงๆมันรวมถึงเขาเรียกว่าเป็น awareness ของ user เองนะครับไม่ไปเข้าเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยงหรือว่าดูแล้วเราไม่เคยติดต่อนะครับงานกับใครเลยหรือว่าอีเมลคนไหนเลยก็ไม่ได้ไปเปิดไฟล์ที่มันมีความเสี่ยงลักษณะนั้นเข้าไป
ค่ะ ค่ะ แล้วเราทราบได้ยังไงคะว่าเรามีการป้องกันที่ดีแล้ว
ต้องบอกว่าเป็นคำตอบที่ยากเหมือนกันในการดูนะครับแต่เบื้องต้นนะครับวิธีการดูคือให้เรานะครับอาจจะดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้วิธีการ
ค่ะ
set automatic update ต่างๆนะครับในส่วนของนอกจากนี้ในส่วนของทาง User เองหรือองค์กรเองนะครับถ้าเป็นไปได้ก็หมั่นพยายาม backup ข้อมูลสำคัญไว้นะครับอาจจะแยกในส่วนของ Data ที่สำคัญในส่วนเป็นเขาเรียกอาจจะเป็น Hard Disk External นะครับตรงนี้นะครับเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งของทาง
ค่ะ
Security เองนะครับก็หมั่นอัปเดตในส่วนของ Engine ต่างๆในส่วนของอาจจะเป็นตัวอย่างเช่น Antivirus พวกนี้เข้าไปนะครับแล้วก็นะครับเติมเรื่องของลักษณะคือเป็นการป้องกันในส่วนของ Gateway หรืออะไรนี้นะครับในส่วนขององค์กรเองเข้าไปนะครับเพิ่มความสามารถเรื่องของ Security เพิ่มเข้าไปในจุดนี้ครับ
วิธีง่ายๆในการป้องกัน WannaCry นะคะไม่ให้เราต้องคลายในภายหลังค่ะก็คือเราจะต้องมีการ backup ข้อมูลอยู่เสมอนะคะถ้าเราโดนขึ้นมาค่ะก็แค่ format เครื่องนะคะแล้วก็ลงโปรแกรมที่เรา backup เอาไว้แค่นี้แล้วก็ปลอดภัยแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณคมกฤษมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนความกังวลเกิดขึ้นก็คือเวลาที่ข้อมูลสำคัญสำคัญของเราหายไปนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นแนวทางง่ายๆละค่ะในการแก้ไขก็ทำให้คุณผู้ชมนั้นอาจจะต้องมีความรอบคอบระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาตรวจสอบงานพาร์ทไทม์ยอดนิยมของเด็กญี่ปุ่นรวมไปถึงนะคะตำรวจตัวแรกที่เป็นหุ่นยนต์ของโลกเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะมาติดตามการทำหน้าที่ของหุ่นยนต์ตำรวจตัวแรกของโลกนะคะเริ่มทำงานแล้วที่ดูไบค่ะไปดูการทำงานของเขากันค่ะสำหรับหุ่นยนต์ตำรวจตัวแรกของโลกนี้นะคะก็มีความพยายามในการคิดค้นขึ้นมาแล้วค่ะเพราะว่าทางด้านของการเตรียมการนะคะของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นั้นเขาตั้งใจเอาไว้ค่ะวางแผนบรรจุหุ่นยนต์เข้าไปในกรมตำรวจดูไบให้ได้อัตรา1:4ภายในระยะเวลาปี 2030 นี้นะคะ หลังจากที่งานนี้ก็คืองาน Expo ด้านความมั่นคงสารสนเทศ ในรัฐดูไบเริ่มขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เจ้าตำรวจตัวนี้ก็เริ่มออกมาปฏิบัติการนะคะ หลังจากงานนี้ค่ะ หุ่นยนต์ตำรวจตัวนี้นะคะ ที่สูง 5 ฟุต 5 นิ้วน้ำหนัก 100 กิโลกรัม จะออกไปเผชิญกับปัญหาชีวิตจริงในโลกกว้าง โดยมันจะมีแท็บเล็ตในตัวค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้คนนั้นสามารถจ่ายค่าปรับ แจ้งเหตุอาชญากรรม และยังสามารถพูดถึงได้ถึง 6 ภาษานะคะ มีระบบอ่านสีหน้าด้วย เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนั่นเองค่ะ นี่ก็คือการทำหน้าที่นะคะของเจ้าหุ่นยนต์ตำรวจตัวนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปตรวจสอบดูการเวลาช่วงเวลาปิดเทอมนะคะ หลายๆคนก็อยากจะหางานพาร์ทไทม์กันใช่ไหมคะ ดังนั้นที่ญี่ปุ่นเขาก็มีการจัดอันดับเหมือนกันในปี 2017 นี้ค่ะ ว่าเด็กๆที่หนุ่มสาวมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นนั้นเขาอยากจะทำงานพาร์ทไทม์มากที่สุดนะคะ มีอันดับของบริษัทอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือ Starbucks Coffee ค่ะ อันดับที่ 2 นะคะโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทอันดับที่ 3 Universal Studio Japan อันดับที่ 4 McDonald's อันดับที่ 5 Lawson อันดับที่ 6 นะคะ 7-Eleven อันดับที่ 7 Muji ค่ะ อันดับที่ 8 Family Mart อันดับที่ 9 Aeon และอันดับที่ 10 Uniqlo นะคะ นี่ก็คือรายชื่อของบริษัทต่างๆ ที่หนุ่มสาวระดับมหาวิทยาลัยนั้นเขาอยากจะหางานพาร์ทไทม์โดยเขาให้เหตุผลค่ะว่านอกเหนือจากแบรนด์ของแต่ละบริษัทแล้วเนี่ยนะคะ ยังมองถึงสังคมและก็เพื่อนที่ทำงานร่วมกันในที่ทำงานแห่งนั้นด้วยแหละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทางด้านของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนรวมไปถึงธุรกิจที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากกันในรายการ Money Morning ในเช้าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวเราไปดูเจ้าหน้าที่ตำรวจหุ่นยนต์ตัวแรกของโลกนะคะ ดูซิว่าเขาทำงานอย่างแข็งขันอย่างไรกันบ้าง แล้วพรุ่งนี้กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในเวลา 7 โมงจนถึง 7 โมงครึ่งวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ